ความทรงจำที่ฝังแน่นไม่รู้ลืมเป็นสิ่งที่นำมาเป็นแบบฝึกหัดเจริญสติได้การจากไปของใครบางคนที่เคยผูกพัน ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย จะกระตุ้นให้เกิดความทรงจำที่มีร่วมกับคนคนนั้นเด่นชัดขึ้น โดยเฉพาะฉากเหตุการณ์ที่ยังอยู่ในใจไม่รู้ลืม ถ้าคุณจำความรู้สึกที่เกิดกับใครได้แม่น โดยเฉพาะเรื่องราวที่ประทับใจฝังแน่นในจิต คุณจะรู้สึกเหมือนเรื่องราวเพิ่งเกิดหยกหยกเป็นธรรมดา ต่างกับเรื่องราวที่สัมผัสใจได้แค่ผิวๆ ผ่านมาแล้วผ่านไป แม้เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่สิบวัน คุณก็รู้สึกเหมือนเกิดขึ้นนานกว่าเรื่องฝังใจเมื่อ10 ปีก่อนได้ ความทรงจำที่ฝังแน่นไม่รู้ลืมเป็นสิ่งที่นำมาเป็นแบบฝึกหัดเจริญสติได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อจู่ๆมันโผล่ขึ้นมารบกวนจิตใจไม่ให้เป็นสุข รู้สึกว่ามีจริงเป็นจริงแค่เอื้อม แต่คว้ามาจับต้องจริงไม่ได้ จึงเกิดอาการทุรนทุราย ดิ้นรนอยากหาทางให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงอีก วิธีง่ายๆที่จะใช้ประโยชน์จากความทรงจำชุดนั้น คือนั่งดูยืนดูเดินดูนอนดูไปเลย มันโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ในอิริยาบถไหน ให้ใช้อิริยาบถนั้นดูไปว่า รายละเอียดของความทรงจำเป็นอย่างไร เอาที่ปรากฏเด่นขึ้นมาก่อน เช่นน้ำเสียงสายตาสัมผัสแตะต้องกลิ่นอายบรรยากาศ และที่สำคัญที่สุด ความรู้สึกณขณะนั้นๆที่คุณเป็นทุกข์หรือเป็นสุข มากหรือน้อยเพียงใด ยิ่งระลึกถึงรายละเอียดให้ชัดครบบ่อยครั้งขึ้นเท่าไหร่ จิตของคุณจะยิ่งเสพอารมณ์ได้ชัดขึ้นเท่านั้น และยิ่งเห็นว่านั่นเป็นความทรงจำชัดเจนขึ้นด้วย จากเดิมทีที่คุณจะถูกหลอกให้อุปาทานไปว่า ของจริงยังอยู่หรือของจริงน่าจะกลับมาได้ เมื่อจิต ถูกกระเทาะเปลือกอุปาทานให้หลุดร่วงได้จริง แล้วพิจารณาว่าแม้ความทรงจำอันแจ่มชัดณบัดนี้ก็มีความไม่เที่ยง ให้ชัดเจนแค่ไหนเดี๋ยวก็เลือนไป ใจจะหลุดจากความยึดอดีตคือเรื่องที่เคยเกิด เห็นแต่ปัจจุบันคือความทรงจำ ซึ่งต่างก็ไม่เที่ยงทั้งคู่ ใจจะเลิกยึดได้ง่ายๆไม่เอาความไม่เที่ยงทั้งคู่ง่ายๆ